ไปเฮ็ดของน้องนะ อย่าไปบอกมัน อย่าไปบอกมัน ให้มันเฮ็ดเอง บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้บ่มีเงินเพิ่นบ่ให้ได้อลูก
มาขอนี่ไว้ นี่มาขอนี่ นี่ นะขอนั่น นี่เงินมาแม่ ขอ เฮ็ดที่นั่นนี่สิบบาทสิบบาท ใหญ่นี่
จ้าก่อนจ้าจ้า พูนพูนเพิ่นอ่างเขาได้เพิ่นมีเงิน เออ พูนพูนเพิ่นอ่างเขาได้ เออ แม่กิน ไม่แม่กินติล่ะ ใส่ได้ย้อนบ่ มาไม่แม่กินน่ะเก่งที่สุดเลย เอามาให้แม่กินบ่ กินน้ำแม่อยากกินน้ำ มาให้แม่กินหน่อยติ อย่าไปตักน้ำมาให้แม่เอาแม่นบ่ มาให้แม่กินได้มา หิวน้ำเว้ย แม่หิวน้ำ มาให้แม่กินแน่คนเก่งไม่แม่กินแน่ไว้ โอ้ยแม่บอกไปตักน้ำให้แม่กิน อามาโอ้ย ไม่แม่กินแน่เด้คนเก่ง โอ้ยคนเก่งเก่งเก่งเว้ย โอ้โห โอ้โห อันล้างมือแล้วจังเอามาให้แม่กิน อืม เล่นให้ยังเหรอหมามปูนอนมา